มาเฮ็ดเป็นนะ
ป๋า ผมมีเพลงมานำเสนอ ผมขายให้ถูกๆ 4,000 5,000 ผมก็ขายแล้วป๋า มันก็เป็นเพลงแนวพวกไอ้เหมือนไอ้ตูบตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะป๋า ลองฟังดูนะ ใจหายแวบเหมือนไอ้ตูบตกน้ำ ก็เมื่อยามที่เธอจากไป เพราะฉันจนเธอทนไม่ไหว เธอจากฉันไปอย่างไร้ปราณี ใจหายแวบอะไรประมาณเนี้ยนะป๋า หรือว่าเพลงนี้ไม่ชอบ ไม่ได้เจอก็นาน โอ้แม่เอวกลมและโตขึ้นเป็นกอง พี่ก็มอง มอง มองและตะลึงแลจ้องแทบจำไม่ได้ เมื่อก่อนน้องยังเล็กๆ ตอนเป็นเด็กยังไม่โตเท่าไหร่ ตอนนี้แปลกใจไม่เจอ
ลุกขึ้น ไปหา
โตดีด้าน หรือว่าเพลง มันก็เหลือเพลงเดียวแล้วป๋า เพลงนี้อาจารย์เขาฝากเอามาขาย 4,000
เพลงทำดัง
แล้วป๋า
เย้
มันก็เป็นแนวทำนองไทยเดิม ค้างคาวกินกล้วยอะไรป๋า
พอเฒ่าตบมือไหว้ไหว้เลย เห็นหลาน
เนี่ย เหลืออยู่เพลงเดียวแล้วป๋า
ป๋าต่อป๋าเนอะ
เหลืออยู่เพลงเดียวแล้ว นี่เพลงนี้ มือเย็นแล้วฉันเห็นแม่ครัว แม่ครัว
มาใส่ตลาดไป
แม่ครัวงานนี้ เข้าไป
เยอะ มาใส่ตลาด
ไป ไป แป๊บนึง มึงเอา ถ่ายใหม่แป๊บนึง